การพิจารณาอาหาร ต้องการให้เรามีสติ อยู่กับคำกลืน พอพิจารณาไปเรื่อยๆ คนที่มีบุญเนี่ยปัญญามันจะเกิด เกิดจากการได้เห็น เกิดจากการได้ฟัง มันก็เลยเอาไปคิด ทำไมพระพุทธเจ้า มาพร่ำสอนเราอยู่แต่เรื่องนี้ ฉุกคิด ภาษาพื้นเมืองเรียกว่าเริ่มฉุกคิดละ นั่นสิ นี่ว่าถ้าพระองค์ยังทรงพระชนอยู่ก็คงจะมานั่งพูดเองอะนะ มานั่งสอนเองอะ มันฉุกคิดไปถึงนู่นนะ คิดถึงโบราณ คิดถึงภาพ สร้างมโนภาพ ภาพ ในจิต มโนแปลว่าใจ ภาพสร้างภาพขึ้นในจิตใจของตัวเอง คนฉุกคิด จะคิดไกล จะคิดลึก ตรงข้ามกับคำว่าคิดตื้น นั่นไม่ใช่แค่รู้อย่างเดียวว่า อ๋อ ให้พรเสร็จแล้วอย่างนี้ แล้วก็ว่าบทสุดท้ายคือปัจเจเวกบิณฑบาต จบ นี่ยังคิด คิดรอบนอกเลย คิดเอาที่ดื้อๆเลย ต้องทำอย่างนี้แค่นั้นเอง ถ้าคิดลึกลงไปอีกอ๋อ ทำไมถึงต้องทำอย่างนี้ มันมีคำถามขึ้นมาอีก ทำไม จึงต้องกล่าวอย่างนั้น กล่าวเพื่ออะไร ไม่กล่าวได้ไหม นั้นการมาปฏิบัติธรรมนี่ มันจะเกิด ความอยากรู้ อยากเข้าใจ อยากเห็น ต่างๆขึ้นมามากมาย เมื่อเราอยู่วิเวก เมื่อเราปฏิบัติตามคำสอนแล้วนี่ ทำไมนี่แหละ คำนี้แหละ มันจะเกิดขึ้นมามาก ทำไม อยู่เฉยๆก็มองเนื้อมองตัวตัวเองว่าทำไม เราต้องมาบวชเนี่ย ทำไมเราต้องมาอยู่ในชุดนี้ ทำไมเราต้องมาโกนหัวอยู่อย่างนี้ คิดหมดแหละ ก็เลยว่าใครที่บวชหลายๆวันนี่ ก็ย่อมจะมีโอกาส ฉุกคิด ขึ้นมาแต่ละวันแต่ละวัน คิดไม่จบ มันมีมาเรื่อยๆ เหตุที่มันมีมาเรื่อยๆเพราะว่า กับเราเนี่ยคือมันคือมันมีจิตมีตัวรู้ ไอ้ตัวรู้นี่แหละ มันจะรู้ไม่มีหยุดไม่มีหย่อนดิ รู้เป็นอมตะด้วยนะ มันไม่เคยตายตัวรู้เนี่ย ตัวจิตเนี่ย ไม่เคยตายนั้นจะให้มันหยุดรู้ได้ยังไง อรหันต์ที่ท่านเข้านิพพานไปทั้งหลายไม่ใช่ว่าตัวรู้ไม่ทำงาน ทำงานดียิ่งกว่าเราอีก รู้หมด รู้ตามจริงด้วยรู้แจ่มแจ้งรู้เหตุรู้ผล ไม่ได้ตาย ที่ท่านทิ้งร่างทิ้งขันเอาไว้ให้เราเผาเอากระดูกไว้ให้เรากราบเราไหว้กันอยู่ตามเจดีย์ทั้งหลายเนี่ย ตัวจริงๆแล้ว ท่านไม่ได้ตายหรอก ตัวท่านคือตัวรู้ตัวจิตธาตุนน ไอ้กายเนี่ยอุ้ย ท่านเคยเกิดมานับชาติไม่ถ้วนเหมือนกันเคยมาอาศัยในกายมนุษย์ก็นับชาติไม่ถ้วนกายเก้งกายกวางอีกต่างหาก บางชาติไปอยู่ในกายทิพย์เทวดาพรหม อืมบางกายก็ไปตกนรก บางชาติเนี่ย จิตดวงเดียวท่องเที่ยวไปสารพัด เมื่อไรจะเลิก เลิกเปลี่ยนกาย เปลี่ยนกายสักทีหนึ่ง บอกกายที่ไม่ต้องเปลี่ยน มีอยู่ไหม ท่านไปค้นเจอว่ามี นิพพานกาย กายตรงนี้แหละ ไม่ต้องเปลี่ยนกาย ตัวจิตธาตุตัวรู้จะไปอยู่กับกายนี้ เป็นคู่กันไปอมตะนิรันดร ไม่มีการพังไม่มีการบุบสลายไม่มีการแก่การเสื่อม ใดๆทั้งสิ้น อืม มันจะฉุกคิด มันจะคิดลึกลงไป มาบวชเพื่ออะไรเออ บวชที่ที่จะไปถึงจุดกายถาวรตรงนั้นแหละ นิพพานกาย เลิก ไปตกเป็นทาสของประเพณีในภพภูมิต่างๆทั้งหลาย เห็นไหม ไปอยู่ในกายสัตว์นรกเป็นไงอ่ะ มันบังคับให้รับทุกข์อยู่ตลอดเวลา มาเกิดในกายเดรัจฉานโอ้ย มันมาให้ตากแดดตากฝนตากลมอยู่ตามป่าตามเขาอยู่มุดดินอยู่อยู่ในน้ำ น้ำเค็มก็มีน้ำจืดก็มีตรงไหนมีน้ำมีมันหมดสิ่งมีชีวิตไปเกิด ก็นั่นแหละหนึ่งดวงจิตเหมือนกัน เห็นปลาซิวปลาสร้อยนะอย่าอย่าดูถูกมันจะนะครั้งหนึ่งมันก็เคยอยู่ในกายมนุษย์เหมือนกับแกเออถ้ามันจะพูดได้นะ ฉันเคยเป็นมาแล้วมนุษย์อ่ะ อืม พลาดทำบาปทำกรรมเข้า ใช้ชีวิตแบบมัวเมางมงาย หมกมุ่นอยู่แต่เรื่องใดเรื่องหนึ่งเรื่องเดียว เขาเลยให้มาหมกมุ่นอยู่ในทะเลเนี่ย ไม่เห็นเดือนเห็นตะวันกันแล้วมันไม่รู้จักพระจันทร์พระอาทิตย์ ที่เขาว่ามาเปรียบเทียบกันนะถูกต้องเลยนะโบราณเนี่ย มืดหน้าตามัวไม่เห็นเดือนเห็นตะวันนะอ๋อ ไม่เคยแหงนดูพระจันทร์ดูพระอาทิตย์อ่ะ แม้มันเกิดอยู่บนโลกเหรอ เออมันก็เลยว่าวันวันหนึ่งนี่แหงนดูท้องฟ้าบ้างเนอะ มองพระอาทิตย์บ้าง <laughs> ข้างขึ้นก็มองพระจันทร์บ้าง บางชาติ ไปเกิดเป็นเปรต ในฐานะที่เคยเกิดเป็นมนุษย์ มีทรัพย์มีสมบัติ ไม่เคยให้ใคร ชาติใด เป็นเช่นนั้นเอาละถูกจับ ให้จิตดวงนี้ เอาไปอยู่ในกายเปรต ให้เป็นผู้ขอ ขอบุญ ให้มาเป็นมนุษย์เพื่อจะให้เป็นผู้ทำบุญทำไม่ได้ เออ ไม่ได้ทำไม่ได้ทำไม่ได้อะมันทำไม่ได้ทำ มนุษย์เนี่ย มันสามารถที่จะจะเป็นผู้ให้ได้ ไม่เคยให้อย่างเงี้ยนะอ้าวงั้นไปเป็นผู้ขอ ไปขอให้เข็ด เพราะเปรตเนี่ยน่าสงสารนะ เขาจะไม่ได้รับสมหวังทุกครั้งหรอก ที่เราอุทิศบุญไปให้เนี่ย องค์ประกอบไม่ลงตัวรับไม่ได้ เช่นว่าไม่ได้เคยเป็นญาติของเราหรือเคยเป็นญาติของเราแต่ไม่เคยให้อะไรเราเลย อืม อันเนี้ย ผลที่สุดก็เลยอ่าเอาไปลงโทษ เอาไปอยู่ในฐานะเป็นผู้ รอรับ บุญที่เขาจะให้ เขาไม่ให้ก็แย่งเอาไม่ได้ชิงเอาไม่ได้นะ อ่าไม่ได้ แล้วแต่มนุษย์ ซึ่งเคยเป็นญาติเขาจะให้แกไหม หนูอยากได้แทบแย่เห็นไหม แต่ก็ไม่สามารถ ที่จะแย่งเอา ยื้อเอาไม่ได้ เออเห็นเขาทำบุญทำกุศลมากมายมานั่งรอ มาคอยรอ หวังจะได้รับ อด นี่แหละ การอด การผิดหวังนะมีมากกว่า มีมากกว่าจำนวนครั้งที่ว่าได้รับนะ ทำไมถึงให้มีมากกว่า ผิดหวังมากกว่ามันจะได้เข็ด แล้วมันก็เข็ดมันจะเข็ดจะเห็นสัญลักษณ์การเข็ดของมันตั้งแต่เป็นเปรตแล้วทำไมอ่ะ เดี๋ยวเถอะถ้าฉันพ้นจากเปรตฉันจะไปเป็นคน ฉันจะไปเป็นมนุษย์เมื่อเป็นมนุษย์นะ ฉันจะสร้างบุญสร้างความดีแล้วฉันจะอุทิศมาให้บรรดาเปรตๆด้วยกันเนี่ย เออ หลายเปรตและหนักกว่าฉันอีก ทุกข์มากกว่าฉันอีก เออ เดี๋ยวฉันไปเป็นคนก่อน ฉันจะอุทิศบุญให้เธอวันๆฉันจะไม่สนใจอะไรมากไปกว่าการอุทิศบุญละ เออนั่นแหละเริ่มเข็ดแล้ว เริ่มเข็ดจิตใต้สำนึกเริ่มทำงานไอ้การสำนึกอย่างนี้ไม่ใช่มีเฉพาะมนุษย์นะ ทุกดวงจิตที่มีอยู่นี่แหละ มันพร้อมที่จะมีความรู้ในเรื่องต่างๆในจิตสำนึกต่างๆทั้งหลาย ได้ตามความสามารถได้ตามอานุภาพของภพภูมินั้น มนุษย์นี่มีอานุภาพเยอะหน่อย สามารถจะระลึกนึกถึง บาปบุญคุณโทษได้เยอะหน่อยถ้ามันเป็นเดรัจฉานนี่น้อยน้อยมาก น้อยมาก ถูกจำกัด อานุภาพของปัญญาไว้ พวกนี้จะเรียนรู้เยอะไม่ได้อะ เอาแค่ให้รู้ว่านี่คือหนอน อืมถ้าเป็นนกนะเป็นนกเป็นไก่นี่คือหนอนนี่คือด้วงกินได้ อีนี้กินไม่ได้ หญ้านี้กินได้หญ้าชนิดนี้กินไม่ได้อาจจะไปเป็นเก้งเป็นกวาง เออ จำกัดความรู้น้อย จะไปศึกษาหาปรุงมากินเอง จะเอาสกัดมาเป็นแคปซูลมาเป็นยาน้ำยาเม็ดอย่างกับมนุษย์นี่ อานุภาพแห่งปัญญาไปไม่ถึง อืม ถูก ภพภูมินั้นๆจำกัดไว้ เนี่ยเพราะฉะนั้นการที่เขาแยกภพภูมิก็เพราะอันนี้แหละ เพราะเรื่องจิตดวงเดียวเลยจิตดวงนี้มันรู้มากหรือรู้น้อย มันมีบุญมากหรือบุญน้อย มันจะต้องซ่อมเรื่องอะไร ให้ขนาดให้มันรู้น้อยๆนี่มันยังไม่ค่อยจะรู้ถ้ามันไปเกิดในภพภูมิที่รู้แตกฉานมากๆนี่เหรอเป็นไปไม่ได้อะ พื้นฐานมันไม่พอ ก็เลยต้องเอามาอบ เอามารมเอามาฝึกคิดฝึกหัดเรียกว่าเอามาวิปัสสนา เออ ที่หัวฉันโล้นที่ฉันห่มจีวรเพราะฉันจะมาเรียนนี่แหละมาศึกษามาวิปัสสนานี่แหละพัฒนาจิตธาตุ ให้มันรู้ที่ละเอียดขึ้น รู้ที่ลึกซึ้งขึ้น ไม่ใช่รู้แค่ตื้นๆกินนอนสืบพันธุ์กินนอนสืบพันธุ์กินนอนสืบพันธุ์เฮ้ย ถ้างี้ไม่ต้องลงทุนเป็นคนแล้ว เป็นเก้งเป็นกวางมันก็ทำอย่างนั้น ควรจะลึกกว่านั้นไหม โอ้เป็นมนุษย์ทั้งที หมกมุ่นแต่สามอย่างเนี่ย ผิดละ ผิดจริงๆนะผิด เพราะมนุษย์เนี่ยเกิดมาลองค้นหาดูมันควรจะมาทำอะไร สิ่งที่มันสามารถจะทำได้ดีได้เลิศ คืออะไร เฉลยให้เลยก็แล้วกันนะคือทางที่จะนำตัวเองให้พ้นทุกข์นี่แหละ มันสามารถทำได้ถึงขนาดนั้น เออนั่นไหนเลยจะไปหมกมุ่นอยู่เฉพาะไม่กี่เรื่องเองอะ แล้วก็เรื่องนั้นโอ้ไม่ใช่ยากเลย เกิดมาเป็นกันทุกคน ไม่ต้องสอนก็ยังได้ไม่ต้องไปโรงเรียนก็รู้ ครูไม่ต้องบอกต้องแนะ ทำเองเป็นหมด กินเองเป็นนอนเองเป็นสืบพันธุ์เองเป็น นะ คือนั้น ดังนั้น วิปัสสนาคือการพิจารณา หาความจริง ทำไม ทำไมต้องมาเป็นคนทำไมต้องมีร่างกายอย่างนี้ ทำไมต้องมีดวงจิตดวงจิตนี่มันทำยังไงมันจะไปถึงไหน มันไปตันตรงไหน มันคือใคร ชื่อไอ้ที่ใช้อยู่ปัจจุบันเนี่ยใช่ชื่อแกไหม บอกโอ้มันถ้ามันเถียงได้นะ <laughs> ฉันใช้ชื่อมาจนพ้นแล้วแก คนก็ตั้งกันไปแต่ละชาติแต่ละชาติก็เป็นคนละแบบละอย่างอู้ตั้งไปเสร็จก็จะมางมงายอยู่กับชื่อนั้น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  ไม่ได้ไปผมหมกมุ่นอยู่แต่ว่าทำบุญหรือเปล่าเกิดมาได้ชื่อนี้แล้วได้ทำบุญหรือยังได้ทำความดีหรือยัง เกิดมาชื่อนี้ทำแต่คำชั่วละเราอะ เออ ให้มันคิดลึกลงไปเรื่อยๆมันก็จะเห็นแล้วชื่อนั่นก็สมมตินามก็สมมติ นาม ชื่อน่ะเป็นนามนะ ไม่มีรูปร่างหรอกชื่อเห็นไหม เออ เป็นสิ่งสมมุติใช้เรียกแทนวัตถุใดวัตถุหนึ่งเรียกว่าชื่อมัน หาให้เจอความจริงทั้งหลาย เอาละ นิมนต์เชิญไปพิจารณา ด้วยอาการอันสำรวม แล้วไปหาที่สงบสงัดวิเวกอันเป็นประจำ สองสามวันมานี่ ให้หาที่อยู่ที่พักให้เตรียมที่เข้าที่เข้าทางอะไรนะยังยังยังไม่ได้แสดงธรรมอะไรกันเอาจริงจังอะ เดี๋ยววันนี้ก่อนวันนี้ทุ่มครึ่งฟังธรรม ไปหาที่นั่งกินตรงไหนให้เป็นกิจจลักษณะตลอดสามเดือนนี้เราจะนั่งฉันแต่ตรงนี้ตรงนี้ จะหันทิศไปทิศไหน ไม่ใช่โอ้วันนี้ อารมณ์ตรงนี้วันนี้อารมณ์ตรงนี้ ไม่เป็นโลเป็นพายไม่ได้ ต้องมีที่เฉพาะเจาะจงของเรา และที่นั้นต้องเป็นที่สะอาดเป็นลมมณียสถาน ที่นั่งฉันนั่งกินนั้นไม่มีกลิ่นเน่ากลิ่นเหม็นไหลมาลบ โชยมารบกวน กระดานสะอาดพื้นสะอาดฝาสะอาดไหม มองขึ้นไปบนหัวถ้ามีฝ้ามีหลังคา อ่า เรียบร้อยดีไหมมีรั่วมีไหลอย่างไงไหม อืม สะอาดถูทุกวัน น้ำแกงอาหารอาจจะกระเด็นกระดอนลงไป เช็ดทุกวัน ไม่มีกลิ่น ให้แมลงแมงทั้งหลาย มารบกวน แมงสาบเอ่ยหนูเอ่ยอะไรทั้งหลาย มันได้กลิ่นอาหารมันจะมา ต้องสะอาด พื้นฐานเลยนะพื้นฐานของคนที่จะปฏิบัติธรรมให้ได้ผลเนี่ย ต้องสะอาด หัวจรดเท้านั่นคือบนร่างกาย นอกร่างกายสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆทั้งหลายทั้งปวงแต่ละชิ้นสะอาด บาทสลกบาท อย่าสกปรกอย่ามีกลิ่นเหม็น บางทีมองด้วยตาไม่รู้เออ บางทีบางครั้งก็เลยต้องเอามาดมดูบ้าง เอ๊ะเหม็นสาบแล้วเว้ย เหม็นอับแล้วเว้ยมองดูข้างนอกเหมือนไม่มีรอยเปื้อนอะไรอะ แต่มันสะสมหมะหมมไว้เอออ่ะควรจะซัก ควรจะผึ่งแดด ถ้ามันไม่สะอาด วิปัสสนาไม่ได้ผลอะนั่งสมาธิไม่เข้าถึงความสงบอะมันจะเด้งออก มันจะเด้งออก เออมันมีอิทธิพลในความสกปรกเนี่ย มันทำให้เราไม่มีปัญญารู้ธรรมะที่ลึกซึ้งนะ นั่งสมาธิไม่ได้ฌาน เออ เน่านุ่นเหม็นนี่ไปฮะ <laughs> ไม่ได้ความสงบอะ นั่งๆไปก็ฟุ้งออกไปอีกฮะ ฟุ้งไปถึงสิ่งต่างๆทั้งหลายที่มันจะคอยรบกวนคือความ ไม่สะอาดทั้งปวงนี่แหละนั้น ทำเอาไว้ให้มั่นใจก่อน รอบนอก สภาพรอบนอกให้เป็นลมณียสถาน เป็นสถานที่สะอาดสะอ้าน ทางกายและทางเสนาสนะที่พัก บริขารต่างๆแต่ละชิ้นที่เราใช้อยู่เป็นประจำสะอาด อ่ะ นิมนต์เชิญ ตามอัธยาศัย
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ